กลับมาพบกันอีกครั้งในช่อง AUTO SMARTPHONE วันนี้ผมมาจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสัมผัสกับตำนานสมาร์ทโฟนที่ยังคงมีเสน่ห์และความน่าหลงใหลไม่เสื่อมคลาย แม้เวลาจะผ่านมาแล้วเกือบ 10 ปีนั่นก็คือ Samsung Galaxy S7 Edge ที่ถูกนำมาปรับโฉมใหม่ในเวอร์ชันปี 2026 เพื่อให้สมกับยุค 5G และเทคโนโลยีล้ำสมัยปัจจุบันบอกเลยว่ามือถือรุ่นนี้ยังคงความคลาสสิกผสมความหรูหราได้อย่างลงตัว Samsung Galaxy S7 Edge เวอร์ชันปี 2026 มาพร้อมดีไซน์ที่คุ้นเคยแต่ยกระดับขึ้นด้วยวัสดุที่แข็งแรงและเงางามกว่าเดิม ตัวเครื่องกระจก Gorilla Glass Victus บวกผสานกับเฟรมอลูมิเนียมอลลอยทำให้จับถือแล้วรู้สึกพรีเมียมสุดๆ จอภาพแบบ Dynamic AMOLED 2X ขนาด 6.1 นิ้วโค้งมนที่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูล Edge ยังคงทำให้การรับชมคอนเทนต์ไม่เหมือนใคร สีสันสดใสคมชัดและรองรับ Refresh Rate สูงถึง 144 Hz ทำให้ลื่นไหลทั้งดูหนังเล่นเกมและสไลด์โซเชียล ในด้านประสิทธิภาพ S7 Edge เวอร์ชันใหม่ไม่ได้ล้าหลังเลยเพราะ Samsung อัปเกรดด้วยชิปเซ็ต Exynos 2500 5G ที่ใช้สถาปัตยกรรม 3 นาโนเมตรพร้อมแรม 12 GB และหน่วยความจำภายในสูงสุด 512 GB ทำให้ตอบโจทย์การใช้งานทุกอย่างแบบไม่สะดุด จะเป็นเกมกราฟิกหนักๆ หรือการตัดต่อวิดีโอบนมือถือก็ทำได้ลื่นไหล สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างคือกล้องถ่ายภาพ Samsung ยังคงใส่ใจความเป็นตำนานด้วยการใส่กล้องหลัก 108MP พร้อม OIS ถ่ายกลางคืนได้สว่างคมชัด และยังมีกล้อง Ultra Wide 50MP กับ Telephoto 32MP ที่ซูมได้ถึง 30 เท่าโดยไม่เสียรายละเอียด ส่วนกล้องหน้าอัปเกรดมาเป็น 44MP รองรับการถ่ายวิดีโอ 4K แบบ HDR 10+ ทำให้การเซลฟี่หรือ vlog ออกมาคมชัดสุดๆ เรื่องของแบตเตอรี่ก็น่าสนใจเพราะ S7 Edge 2026 อัปเกรดมาเป็น 5,500 มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับชาร์จไว 80W และชาร์จไร้สาย 50W ใช้งานได้ยาวนานทั้งวันไม่ต้องกลัวหมดเร็ว แถมยังรองรับการชาร์จย้อนกลับสำหรับหูฟังไร้สายหรือสมาร์ทวอชอีกด้วย ระบบซอฟต์แวร์ก็ยังเป็น One UI 8.0 บน Android 16 ที่ปรับแต่งมาเพื่อความลื่นไหลและฟีเจอร์ใหม่ๆ เช่น AI Camera AI Assistant และระบบประหยัดพลังงานอัจฉริยะ ทำให้มือถือรุ่นนี้ไม่ใช่แค่ของเก่า แต่เป็นตำนานที่ถูกชุบชีวิตให้กลับมายิ่งใหญ่ สรุปแล้ว Samsung Galaxy S7 Edge 2026 คือการนำตำนานในอดีตกลับมาผสมผสานกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้อย่างลงตัวสำหรับใครที่เคยหลงรักดีไซน์จอโค้งสุดหรู และอยากได้สมาร์ทโฟนที่ยังคงพรีเมียม มีประสิทธิภาพครบครันรุ่นนี้คือคำตอบที่ใช่ที่สุดในปี 2026 แน่นอนครับ